สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านใส่แขนชุดนะคะ ชุดเดรสตัวนี้เป็นชุดเดรสแขนกุดนะคะ ลูกค้าต้องการให้น้าขวัญใส่แขนเป็นแขนกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำนะคะว่าเราจะทำยังไงกัน ก่อนที่เราจะเลาะวงแขนนี้นะคะ เราวัดรอบวงแขนก่อนนะคะ ว่ารอบวงแขนเดิมของลูกค้าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ รอบวงแขนเดิมอยู่ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด คูณสอง เท่ากับ ห้าสิบหก เราก็จำไว้นะคะว่ารอบวงแขนตัวนี้ ห้าสิบหก เซน แล้วเราก็เลาะ เลาะเลยค่ะ พอเราเลาะรอบวงแขนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเนาสองชิ้นนี้ติดกันไว้เลยนะคะ อ่า ชิ้นนอกกับซับในเราเนาติดกันเลยนะคะ รอบวงแขนทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดแขนกันค่ะ ลูกค้าต้องการแขนย้วยนะคะ เราก็ตัดเป็น แขนวงกลมให้ลูกค้าเลยค่ะ จับผ้าอย่างนี้นะคะ เราก็พับมาอีกครึ่งหนึ่งเลยนะคะ พับอย่างนี้นะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ วัดความยาวที่ลูกค้าต้องการแล้วเราก็เผื่อเย็บด้วยนะคะ ว่าเราเผื่อเย็บแค่ไหน เอาเข็มหมุดกัดไว้หน่อยนะคะ แล้วเราตัดเลยค่ะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ เมื่อกี้นี้รอบวงแขนเราวัดได้ ห้าสิบหก เซนนะคะ ห้าสิบหก เซนหารสี่ ก็เท่ากับรอบนี้มัน มันเป็นสี่ชั้นเนาะ เนี่ยค่ะ ที่เราพับไว้ก็คือมันสี่ชั้นนะคะ สี่ชั้น เพราะว่าผ้ามันทบกันอยู่สี่ชั้นนะ เราก็หารสี่ค่ะ ได้ สิบสี่ เซน เราก็ทำอย่างนี้นะคะ ให้มันได้ สิบสี่ เซน ค่ะ สิบสี่ เซนประมาณตรงนี้ เราก็ดูค่ะว่า สิบสี่ เซน จากตรงนี้ไปตรงนี้ เก้า เซนนะคะ แล้วเราเอาเข็มหมุดออกก่อนนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยเราวัดจากตรงนี้นะคะ อันนี้อันนี้แนวแนวแนวตรงนะคะ แนวตรงของผ้านะคะ ลูกค้าต้องการความยาวที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ เผื่อเย็บหนึ่งนิ้วก็เท่ากับ สิบสอง นิ้วนะคะ สิบสอง นิ้ว คือตรงนี้นะคะ สิบสอง นิ้วคือตรงนี้ แล้วเราวัดไปอีก เก้า เซนค่ะ เก้า เซนคือตรงนี้ จากตรงนี้มาตรงนี้คือความยาวบวกเผื่อเย็บ จากตรงนี้มาตรงนี้คือกลางแขนนะคะ กลางรอบวงแขนนะคะ เราพับย้อนขึ้นมาอย่างนี้นะ พับย้อนขึ้นมา ค่ะ พับย้อนขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ แล้วเราก็วัดไปค่ะ เก้า เซนใช่ไหม เก้า เซน ค่ะ แล้วเราก็เช็คดูนะคะว่ารอบตรงนี้นะคะ สี่ทบอะค่ะ จะได้รอบวงแขนที่เราต้องการหรือเปล่า รอบวงแขนนี้ก็จะต้องได้ สิบสี่ เซนนะคะ เพราะว่าต้องคูณไปสี่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ สิบสี่ เซน เราก็ตัดตรงนี้เลยนะคะ กิบนี้หน่อยนะคะ อันนี้คือใต้วงแขนและหัวแขนค่ะ กึ่งกลางของใต้วงแขนและกึ่งกลางของหัวแขนค่ะ ก็จะได้ประมาณลักษณะนี้นะคะ เราเย็บปลายแขนได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราเย็บปลายแขนเสร็จแล้วสองข้าง ก่อนที่เราจะเข้าเอาเอาแขนเนี้ยนะคะ ไปเข้ากับตัวชุดเนาะ เราเย็บกันยืดรอบรอบวงแขนนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าผ้าที่เราตัดเนี่ย มันเป็นวงกลมเนาะ พอเวลานั้นแล้วมันก็จะยืดอะค่ะ มันก็เป็นผ้าเฉลียง มันก็จะแบบ กางออกเยอะเกินไปอะค่ะ เราต้องเย็บกันยืดรอบวงแขนนะคะ เราเย็บอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเรามาเข้ากับแขนเสื้อเลยค่ะ อันนี้คือที่เราบากไว้เนาะที่เราไอ้นี่ไว้นะคะเก็บไว้เนาะคือใต้ท้องแขนกับหัวแขนนะคะ เราก็ใส่ตะเข็บใต้ท้องแขนเลยค่ะ พอเสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะว่ารอบวงแขนอันนี้กับรอบวงแขนอันนี้มันจะไม่เท่ากันเวลาเราเย็บเนาะเราก็ไม่ต้องดึงอันนี้ตึงนะคะเราก็ค่อยค่อยค่อยๆผ่อนนะคะผ่อนผ่อนเข้าไปเดี๋ยวมาดูวิธีที่น้าขวัญเย็บนะคะ เราดึงรอบวงแขนชุดนะคะดึงปกติเนาะไม่ได้ดึงจนจนตึงนะคะส่วนอันนี้เราก็แบบจับวางเฉยๆอะค่ะจับวางแต่ว่าไม่ต้องดึงนะคะเพราะว่าผ้ามันจะคลายออกเยอะเกินไปเนาะ ค่ะนี่นะคะน้าขวัญก็ใส่แขนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแขนก็จะออกเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะพอเวลาลูกค้าใส่นะคะพอดีโต๊ะน้าขวัญมันแคบอะคือทำทำแล้วมองเห็นไม่ไม่ชัดนะคะก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะพอเวลาลูกค้าใส่เดี๋ยวน้าขวัญแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านหน่อยนะคะวิธีที่เราจะเอาเสื้อแขนกุดหรือว่าชุดแขนกุดนะคะมาใส่แขนเราต้องดูไหล่นะคะดูไหล่ดูบ่าหน้าบ่าหลังเนาะว่าล้ำเข้ามาในตัวเรามากเกินไปหรือเปล่า ถ้าไหล่และบ่าหน้าบ่าหลังล้ำเข้ามาในตัวเรามากนะคะเราใส่แขนจะไม่สวยนะคะคลิปนี้น้าขวัญก็ทำเสร็จแค่นี้เนาะยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าขวัญด้วยเนาะสวัสดีค่ะ